สวัสดีค่ะ วันนี้ปอยมาเดินเล่นที่เซ็นทรัลนะคะ ตอนนี้กำลังแวะหาอะไรทานค่ะ เริ่มที่ร้านแมคโดนัลด์ก่อนเลยนะคะ มื้อนี้จ่ายไปแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ ปอยใช้โปรโมชั่นซื้อเบอร์เกอร์แบบสแกนจ่ายด้วย airpay ผ่านแอป Shopee นะคะ นี่ค่ะ ใบเสร็จจ่ายไปแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้ใช้ไปสองสิทธิ์นะคะ อีกสิทธิ์หนึ่งเป็นของคุณพ่อบ้านค่ะ สั่งเป็นเบอร์เกอร์หมูมานะคะ ส่วนของปอยสั่งเป็นเบอร์เกอร์ไก่ pepper ค่ะ แกะทานเลยนะคะ ที่ด้านในจะเป็นไก่ทอดกับผักนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าใครใช้ airpay ในแอป Shopee ก็ลองใช้โปรโมชั่นนี้ซื้อเบอร์เกอร์กันดูนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปอยขอตัวทานก่อนนะคะ ทานเบอร์เกอร์เสร็จแล้วก็ไปหาของหวานทานกันต่อค่ะ มาที่ร้าน Dairy Queen ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นไอติมโคนสแกนจ่าย airpay ผ่านแอป Shopee ราคา หนึ่ง บาทเหมือนกันนะคะ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ นี่ค่ะ จ่ายไปแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ